สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้กะพาพี่น้องมาอัปเดตถั่วพุ่มเด้อพี่น้อง หน่วยถั่วพุ่มพี่น้องเอ้ยคือดกคักดกแน่แท้ดกคักดกอีหลีดกแน่ หน่วยหลายแฮง ลูกดกมากพี่น้อง มันสิตึงให้อยู่บ่ล่ะพี่น้องมันคือหน่วยดกหน่วยคักหน่วยแน่แท้ อุ้ยแต่สะอ่อนเด้อ พี่น้อง ดกมากพุ่น ดกแฮงพี่น้องบ่อยากสิเว้าบ่อยากสิเชื่อสายตา มันจะหน่วยใหญ่ให้บ่นี่พี่น้องเอ้ย หน่วยดกแฮง พุ่นน่ะ อู้เป็นตาสะอ่อนคือหยังนี่ อันนี้ก็คือหดน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องฉีดน้ำใส่เพิ่นก็ล่มเด้อ ฉีดน้ำใส่นี่ต้นล่มเพราะว่าเพิ่นหนักไอ้ หนักหน่วย นี่เพิ่นหนักหน่วยนู่นติล่ะ อุ้ย ดกมากพี่น้องดกแฮง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้อง นี่ติล่ะ หน่วยจะใหญ่ให้บ่พี่น้องเพราะว่าดกแฮง ลูกเยอะมาก พูนะ เพิ่งรดน้ำเพิ่นเสร็จเด้อพี่น้อง เพิ่งรดน้ำเสร็จ อุ้ย บอกได้เลยว่าดกมาก ด้านข้างจะเป็นถั่วฟักยาวที่ปลูกในข้างนะคะ ที่ปลูกใส่ข้างเป็นถั่วค้างอันนี้คือถั่ว พุ่มถั่วไร้ค้างเด้อพี่น้อง พูนะ อุ้ย ดกแฮงพี่น้อง ปลูกสามต้นก็กินบ่ทนแล้วล่ะสำหรับเฮือนหนึ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อันนี้มัน อาจจะบ่ทันได้แก่เนาะมันยังน้อยๆน้อยๆอยู่ หรืออาจจะรีบบ่พี่น้อง หน่วยใหญ่ปานโอ้หน่วยหลายปานนี่ก็มีลางสังหรณ์ว่าเพิ่นสิบ่ตึงอยู่ดอกคันสิหลายปานนี้คันสิดกคักปานนี้ พุ่นน่ะ คันสิดกคักปานนี้พี่น้องเพิ่นสิไปหาไสมาเลี้ยงต้นเลี้ยงหน่วยเพิ่น พุ่นน่ะช่อหนึ่งช่อหนึ่งสี่ห้าหน่วย คันสิดกขนาดนี้ เออ พุ่น ดอกเป็นกำๆอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ หดน้ำเพิ่นกระล่มไปนำ กระแสน้ำเนาะพุ่น สุดลูกหูลูกตา แต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวจังกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อสิไอ พาพี่น้องอัปเดตเบิ่งทุก สองสามมื้ออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า